ตะกร้าที่ผมสั่งมาเป็นแบบสีขาวนะเขามีให้เลือก2สี สีขาวกับสีเทา หรือว่าจะลากตะกร้าเลยก็ได้นะครับ สามารถลากได้เช่นกัน ตะกร้าใส่ผ้า 60 ลิตร ใหญ่แบบนี้ unbox กันเลย ใส่กันกระแทกไปอย่างดีเลยนะครับ สำหรับตะกร้าผ้าของนี้1เซตก็จะมีที่หิ้วตะกร้าล้อ4อัน และตะกร้าผ้าขนาดใหญ่ขนาด 60 ลิตร ขอใส่ที่หิ้วก่อนเลยนะครับ ใส่ไปทางด้านหลังได้เลยนะ จะมีรูอยู่ ใส่ที่หิ้วเรียบร้อยพลิกด้านล่างขึ้นมา ใส่ล้อเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านล่างจะมีรูอยู่ กดลงไปได้เลย ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับ มาดูใกล้กันเลยนะครับ ตะกร้าที่ผมสั่งมาเป็นแบบสีขาวนะเขามีให้เลือก2สี สีขาวกับสีเทา บริเวณรอบๆตะกร้าจะมีการเจาะรูระบายอากาศนะครับ จะเป็นลักษณะรูแบบนี้ ด้านข้างก็มี ด้านหลังก็มีรู บริเวณขอบตะกร้าทางด้านซ้ายด้านขวาจะมีที่หิ้วนะครับ สามารถสอดมือเข้าไปแล้วก็หิ้วยกย้ายได้เลยนะครับลองเปิดออกดูด้านในนะครับ อันนี้เป็นทางด้านในตะกร้าผ้านะครับ โล่งๆใหญ่ๆแบบนี้เลย บรรจุได้มากถึง 60 ลิตร ตอนที่เราปิดตะกร้านะครับ เราสามารถกดตะกร้าลงไปเพื่อให้ล็อกได้นะ กดลงไปแบบนี้ ฝาปิดของตะกร้าก็จะปิดแน่นมากขึ้นนะครับ มีที่หิ้วทางด้านหลังให้ด้วย สามารถยกเคลื่อนย้ายได้ หรือว่าจะลากตะกร้าเลยก็ได้นะครับ สามารถลากได้เช่นกัน ล้อด้านล่างสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ จะยกก็ได้ จะเข็นก็ได้นะ สนใจตะกร้าผ้าขนาดใหญ่แบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ